ทีนี้เรามาถึงว่า future future คืออนาคต ตอนนี้เรามี Renny Express สะดวกซื้อสะดวกส่งสะดวกจ่าย
ครับ
ผมถามว่าคุณจะมีสะดวกอะไรอีกไหม
อ๋อ ตอนนี้มันมีมันมีสะดวกซื้อ สะดวกส่ง
อ่า
สะดวกจ่าย
อ่า
แล้วก็สะดวกซัก
อ่าสะดวกซักมาแล้วมาละ
สะดวกซักมาแล้วซักแบบสแกน
อ่า
คิว อาร์ code เลยครับคุณคิม
แล้ว
มันไม่ต้องใส่แฟบใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเลย คือมันมันผมทำระบบมาให้มันผ้าใส่ไป แล้วเดี๋ยวแฟบกับน้ำยาปรับผ้านุ่มมันก็จะมีมีออกไปเองใช่ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องซื้อ
ใส่ไปเลย ไม่ไม่ต้องซื้อมาเติมเอง
ใช่ไม่ต้องซื้อ
จบเลยในนั้น
สแกนสแกนปุ๊บมันทำงานเองเลย
อ่า อบด้วย
มีซักมีอบก็เร็วๆนี้เนี่ยนะครับอย่างปีนี้เราก็มีดีลพรีเซนเตอร์เริ่มดีลพรีเซนเตอร์นะครับก็จะช่วยในการโปรโมทให้ทาง
อ่า
partner ด้วย
ใช่คนก็จะรู้จัก Renny Express มากขึ้นนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ต่อไปเราจะมีโปรโมชั่นทุกเดือนนะครับพี่คิมไม่ว่าจะเป็นพวกสินค้าต่างๆล่ะ
ครับ อ่าเออเออ ครับครับ
เราก็อาอาจจะดีลกับโอเปอเรเตอร์โดยตรงเรื่องการขอขอจัดโปรโมชั่นประจำเดือนเช่นสินค้าสำคัญสำคัญพวกบริโภค
อืมอืม ครับ อ่าครับ
ให้กับตลาดล่างเราก็ต้องช่วยโปรโมทก็อาจจะมีคูปองมีสะสมแต้มเดี๋ยวทาง
อ่า อ่า
marketing หรือว่าฝ่ายพัฒนาสาขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะช่วยคิด
อ๋
เพื่อให้มีโปรโมชั่นดีๆกับผู้บริโภคผู้ที่เข้ามาซื้อแล้วก็จะเป็นผลดีกับเจ้าของร้านด้วย
อ อ่า อืมโอเค
ครับอันนี้มีอยู่แล้วครับ